สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <laughs> เจ้าไปแล้วรอบแล้วเจ้า บ่ได้เจ้า ลงน้ำเปียกอกไป หนาวขนาด บ่ได้ละปิ๊กมา วันนี้ขึ้นมาขัวบนผ่อเจ้า มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าเจ้าป้าจะได้ก่อ อลิสอยู่บนนี่เจ้า โอ้ย หันก่อเจ้า คุณเจ้า อลิส <laughs> กล้องเกิกเจ้า อลิสไปเจียงฮายมา แล้วก็อันปิ๊กมาปะเจ้าป้าพอดี โอเคเจ้า เอาหลัง 7 ศอกต๋า 2 เซน วันนี้มา 5 โมงป๋ายแล้วเจ้า มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า มันมาเจ้า ปลาตะเพียนทรายตั๋วแรกเจ้า <laughs> ปลาแว่นเจ้า <laughs> โอ้ย ปลาก็เขียมใบ้เขียมบอเจ้า โอ้ย ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตั๋วเจ้า ปลาสไตล์หนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าก็นักนักเจ้า เข้าตั๋ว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  ปลาตะเพียนทรายเจ้า <laughs> ตั๋วน้อยตั๋วนิดเจ้า โอ๊ย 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 <laughs> ได้ปลานิลสองตั๋วเจ้า มันๆ เจ้า ปลานิลเจ้า โอ๊ย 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 ได้ปลานิลกับปลาจอนเจ้า มันๆ เจ้า ปลานิลตั๋วใหญ่อยู่เจ้า กับปลาจอนทราย โอ๊ย โอ๊ย ปลาจอนแหมละเจ้า ปลาจอนตั๋วตี้สองเจ้า นั่น ขำ ตังใดบ่เตื้อเจ้า โอ๊ย ต๋าย ต๋าย เจ้าป้าก็อันเอาถุงมือไปละไว้ไหนเหียก็บ่ฮู้เจ้า อันจ๋ำเจ้าป้าปุ๊ดไปแล้วเจ้า หวั่นยังใดก็บ่ฮู้เจ้า จ๋ำเจ้าป้าปุ๊ดโกกโกกเลยเจ้า เป๋นสามสี่ต๋าพุ้นเจ้า <laughs> ตั๋วอันตราย ป๋าแว่นเจ้า <laughs> แม้แต่ป๋าแว่นได้ก็บ่หื้อรอดเจ้า ป๋าเขียมขนาดเลยเจ้า เอา เอา ป๋าหยังเจ้า ป๋าตะเพียนทรายสามตั๋วเจ้า เอา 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 ป๋าหยังเจ้า โอ้ย ได้ป๋าสร้อยข้างลายสองตั๋วเจ้า เอา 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 โอ้ย โอ้ย เจ้าป้าได้ป๋าจ๊อนแหมสองตั๋วเจ้า สามตั๋วเจ้า ป๋าจ๊อนอย่ามานักแต๊นักว่าเจ้า ต๋าย อันจะเก็บออกได้เสี้ยงวะเนี่ย ต๋าย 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 เอาหัวขำจ๋ำเจ้าป้า ละแฟนละแฟนนะก้า ถุงมือก็บ่ได้เอามาเจ้า แล้วก็เป๋นป๋าอันตรายทั้งนั้น ได้หลายอยู่เจ้า ป๋าตะเพียนทรายหั้น ติดแหมละเจ้า ขำนี่แหมสองตั๋วเจ้า ตั๋วใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยเจ้า ป๋าจอนทราย ป๋าตะเพียนทรายแหมนึ่งเจ้า โอ้ย สิมาแต่เจ้า หัวปุดไปแล้ว ดึงก็บ่ออก โอ้ย เนี่ย แล้วแฟดแล้วแฟดนะเจ้า ป๋า โอ้ย กระเด็นไปไหนก็บ่ฮู้ ต๋าย หวั่นจะได้ไปล้ำไปเหลือนี่ ต๋ายแล้วเจ้า เอาป๋านี่ไปเกิ่งชั่วโมงแน่ โอ้ ต๋ายละ คือ โอ้ย โอ้ย อุ้ย ได้หลาย โอ้ย ตกน้ำไปก็มีเจ้า ได้หลายอยู่เจ้า ได้สี่ตั๋ว ป๋าสร้อย ป๋าสะไต แล้วก็ป๋านิลเจ้า โอ้ย ขำปุ้นเจ้าป้ามหัน ปล่อยลงไปน้ำแล้วเจ้า ป๋ามาเข้าต๋อนค่ำเจ้า ยุงก็นัก โอ้ ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า โอ้ ป๋าขาวตั๋วนี้ก็ยังบ่ออกเลยเจ้า โอ้ย เข้าหลายขนาดเจ้า ขำเป๋นปุ๊กเป๋นควะเจ้า โอ้ย ตกน้ำไปแล้วเจ้า ป๋าขาวเจ้า ขำปุ้นหั้นเจ้า มันมาค่ำนี่ ครบค่ำแล้วเจ้าป๋า โอ้ย กระโดดไปจ๋นได้เจ้า เหลือตั๋วเดียวเจ้า โอ้ ได้สองตั๋วเจ้า ยุงก็ลุมขนาดเลยเจ้า นกฮ้องซ้าฮ้องซ้าวเจ้า โอ้ย อุ้ย ได้สามตั๋วเจ้า ปลาขาวปกเจ้า ยุงก็ลุม ป๋าก็ก่ำลังเข้า โอ้ย ยุงขนาด ได้ปลาขาวปกสามตั๋วเจ้า เอา เอา โอ้ย ได้ปลานิลเจ้า โอเคเจ้า <laughs> เกือบทุ่มนึ่งแล้วเจ้า เดี๋ยววันนัดกับอลิสก็จะไปบ้านศพลุงของแอลินเจ้า เปิดเพลงกั๋นสนั่นเลยเจ้า <laughs> ถ้าจะอั้นตานเฮือนใหม่เจ้า ตานเฮือนใหม่เฮือนลุงของแอลิน ต๋อนนี้มืดแล้วเจ้า นี่เจ้า ข้างหลังดอยจ้อง โอเคเจ้า ยุงนักขนาด เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าวันนี้จะได้ก่อ โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าแลงนี่ อันว่าจะได้นักก่อ มาผ่อเจ้า วันนี้ถือว่าได้นักเหลือตะวาเจ้า แล้วก็จะได้ป๋าตั๋วใหญ่ แต่จะเป๋นป๋านิลไปนักเจ้า นี่เจ้า ได้ป๋านิล ป๋านั่น อันจอนทราย ป๋าสร้อยข้างลายอย่างเจ้า ได้เกือบกิโลเหมือนกั๋นเจ้า ได้ป๋าตั๋วใหญ่ อย่างแควนนะมันเข้าต๋อนแลงอะเจ้า โอเคเจ้า <laughs> วันนี้ก็ถือว่าม่วนอยู่ ยุงก็นักเจ้า แล้วป๋าก็มาเข้าต๋อนค่ำเจ้า ยุงลุมเจ้าป้าซ้ำใส่สายเดี่ยว ใส่ <coughs> เตี่ยวขาสั้นไปเจ้า ตบบ่ตันเจ้า อาก๋านจะแย่เจ้า เออ วันนี้ไปสองรอบก่อนเจ้า เจ้าไปต้องฝายตี้ตกได้กู้เตื้อเจ้า น้ำเปียงอกเปียงแอว เปียงอกไว้เจ้า โทรศัพท์เจ้าป้าเปียะเลยเจ้า ตะกี้น็อกไปกำนึ่ง อารมณ์บ่ดีเลยเจ้า <laughs> น้ำลักเข้าอันไปในถุงโทรศัพท์ โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามรับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อตลอด แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย